โอ้โหทำท่าสอง
มูเจ้าซองหยัง
ฮะ
เจ้าซองหยัง
หันไปดูข้างหลังสิ
พุ่นเบื้องหลังพุ่นน่ะ
ข้างหลังผู้ใดวะ
ผู้ใดวะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ก่อนนี่ล่ะ
ดูดาวเป็นลูกสอง
โหล่าน
เอาสวัสดี FC ดี
สวัสดี FC สุภูสุคนนะคะห่างหายไปโดนกัน
ๆไปตายทางไหนมา <laughs> เขาว่า ไปตายทางไหนมา
ต้องบอกว่าเศร้าทักหาเพราะว่ามาแล้ว
เออเศร้าทักหาเพราะว่ามาแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมบ่ หุ่นคิดหอดท่าเก่าเอาท่าประจำท่าประจำ
กระเดียเนาะ
<laughs> สิย่างไปใส่เดี๋ยวนี้คนไทยอยู่นี่แหม่
หาเชือกฟาง
มันบ่มีดอกอยู่หันน่ะอยู่พี่โอหันเด้ตัดเอา ยากตัว บ่เอาอันนั้นมาบ่เอาเข็มขัดมา
บ่แม่นบ่มีมีดแม่
บ่มีแล้วอยู่หัน
พี่สนอก
มีดอยู่หุ่นไปเอา
มีดไปเลยมาสิ
มื้อนี้น้องจินมามื้อแรกพี่น้อง เดินทางมาตั้งแต่ต่างประเทศ
ไปประเทศ
อีกกะเลิง หุ่นหน่อยลง FC เพิ่นคิดฮอด ว่าน้องจินปันไดสิมาก็เลยถ่ายให้ลงอ่ะพี่น้องทางช่องมักมวนกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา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 เบิ่งใกล้ๆดูดูนี่สิฟ้าวย่างเฮินไปยัง เอาลงอันนั้น คือเก่าหั่นล่ะบ่มันต้นก็เก่าวะ
คือเก่าหั่นล่ะ
ถามเนี่ย <laughs> มันต้นก็เก่าหรือมันคือเก่าหรือมันจังใด
อันคือเก่าเฮาหุ่นหน่อยลงแต่นี่มันบ่หน่อย
โอ้มันบ่น้อยเออ
อีตัวเมื่อกล่อง
หัน หัน
ฮะ
หัน
อีหยัง
แจ้งหน่อย FC เลือดดังไหลจังไหน
เลือดดังไหล
หลี
มันไปลอยเฮ็ดบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มือกล่องอยู่ยากแล้วมือนี่
ถ้ามืออนผมบ่มากก็แสดงว่าผมเจ็บตาเด้อ
<laughs> เก็บตาคือเมียตี
ตาแดง
ก็ทีพวกคางนี่ก็สิเป็นตากุ้งยิง
เออ
คางนี่ก็สิเมียตีเด้โอ้มือ
เออ สิไปถึงตัว
เปิดกระต๊อบผาแล้ว
เออ พี่อ้ายเปิดกระต๊อบทาแล้ว น้องมิ้นเฮาเอาอันไหนแข่ง เอาเงาขาอย่างเดียวเฮา
พี่แขนใหญ่ค่ะ
แค่ไงว่า FC มักหุ่นน้องมิ้นเด้
แขนใหญ่
หุ่นเป็นตะกอดเพิ่นว่า
กะใหญ่
<laughs>
โอ้ยนอสูง ใหญ่หมด
ย่างกะยากโอ้
ย่างก็ยาก
เข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> เฮ็ดใหม่ดู
เข้าห้องน้ำก่อนคุณ
ย่างยากติ
นัก
หากินคนหลังเป็นการละตากแดดหลาย
จำมัน
กินคอลลาเจนหลายๆอีละ อันนี้กาแฟไผวะ
กิน ค่ะกินคอล
หืม
กินคอล
กินคอลลาเจนเยอะ
เออ พี่น้องว่าพร้อมลง
ๆพร้อม ไม่ต้องถามพี่น้องดอก ถามผู้ไทยนี่ โอ้ยเนาะไปดูคิดหอดพี่อายบ่ไปหาพี่อายดู
สวย
โอ้จินมันอลังการอีหลีเด้ มันอลังการอีหลีเด้ เออเอาท่านี้ดูหันข้างมาเออเดี๋ยวเด้อถ่ายรูปก่อนคือเก่าคือเก่าเออ
อีกอย่างหนึ่งลูกส่วนแล้วเดียวเมียกะเว้านำ
สวย สวยนะพี่น้องเนาะ
เว้านำ
สวยคือเก่า
จำเสื้อตัวนี้ได้ป่ะเนาะวะติ
จำเสือได้ปะเนาะ
ไผมาสั่งไอ้เฮ็ดงานเฮียนนี่
อ้าย
โอ้ เอาอีหลามาหยัง
เจ้าจำเสือตัวนี้ได้อยู่บ่
จำได้
เปล่าข่าวเฮาเด้
จำได้สู้ตัว
บ่
จำ
กางเกง
อันใดก็
เจ้า
ในไอ้ยังเก็บไว้ให้อยู่เด้อ
อุ๊ยข่อยว่ามันน้อยลงได้นี่
เส
มันน้อยลงวะ
มันหน่อยลงมา <laughs> มันอลังการเลยเด้เนี่ยไอ้โกว่าคือสินอนบ่หลับดอกว่าซั่น
มันไปสูบลมเขามาไหมครับ
<laughs> ไปสูบลมมาใหม่บ่
อืม
บ่ล่ะเดี๋ยว FC ถามมาอีกน้องจินไปทำมาเหรอภาษีว่าดิ
เออ เจ้านายว่าไปรีเสริมนมอีกพี่น้อง
เออ บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของจริงเด้อค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเด้ออันนี้
เดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่ง
ใส่ ใส่เสื้อในพร้อม
มานี่มานี่จิน พี่โก
ด้วย
FC เพิ่นบ่เชื่อขึ้นไปด้วยล่ะ ขึ้นไปนั่งใกล้ๆพุ่นพี่อายพุ่น
ไปนั่งใกล้พี่อ้ายนะ
เออนั่งใกล้ๆพี่อาย เดี๋ยว FC บ่เชื่อย่านน้องจินว่าไปร้อยเฮ็ดร้อยทำมาบ่จังซี่นะก็เลยสิมาพิสูจน์ให้เบิ่งแต่ว่าอั่นฝ่ายพิสูจน์นี่คือสิใส่ผู้ชายบ่ได้ดอกพี่น้อง
ใช่ผู้ใดสั่น
คอยนี่แหละ
ข่อยบ่ได้เด้
นี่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  นี่พี่น้องนั่น นี่คือบ่ได้เฮ็ด
ใส่
นั่น
ของแท้ ของแท้
อีหลีคันของเฮ็ดมันก็สิอีกแบบนึงอันนี้ของแท้เด้อพี่น้องเด้อแม่เขาให้มาหลาย
แล้วบ่ได้คือ ฮอดหน้าข่อยดอก FC นะแล้วคือฮอดอันนี้ล่ะ
เป็นหยัง คิดฮอดอันนี้ละเตี้ย
เออ
เราก็คือฮอดเบิดทุกอันละ
เออ
สิคือฮอดแต่อันเดียวมันก็บ่แล้วล่ะเนาะ
เออ มันเป็นหยัง
ต้องคือฮอดทั้งรุมนำแหม
<laughs> ต้องคิดฮอดทั้งลุมนำ
ถ้าลุมจังไง
นานพักซี่
นั้นแท็กซี่
หันมาพี่ห้วย
หัน <laughs> ตากล้องคือหันหน้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เห็นอยู่นะจะฟ้าว
ตากล้องคือหันหน้านี้เนาะ
แล้วสีนอนบ่หลับ
ว้าย
ฟันอีกล่ะ
คืนน้ำหอมๆอีกแล้วเนี่ย
เมื่อวานกับน้องอุ่มดิ
เออว่านกับน้องอุ้มมื้อนี้ว่าน้องกินอีกแล้ว
อัน
ไอ้ถามเนี่ยไปไสมาก่อน
โอ้ไป
ฮะ
นี่
ไปไส
ไปเที่ยวทะเล
บ่
ไปเที่ยวทะเล
เออ
โอ้มันยังจับลูกดู โอ้ตายว่ามันแมงมุมอีหลี เป็นไงไปเที่ยวทะเล
ใครอยู่
ให้อยู่บ่
มันกับใครอยู่
โอ้ข่อยยอมข่อยยอม ข่อยยอมครับ
อ๋อพี่โกกล้าบ่กล้าถามน้องนุ่งบ่
โอ้บ่กล้าครับบ่กล้าบ่กล้าบ่กล้า
ว่าใจสิวะ
มันขี้ดื้อจังซี่แหละซุมนี้ครับ
เออ
เพราะว่าเฮา ก็เล่นให้สมจริง
เออสมจริงสมจังอีหลี
สมจริงสมจัง
คันอันบทถึกฉากเมียตบแน่นี่บ่อยากเล่นเลย
เอาสิมีบ่เล่นก็ต้องเล่นนะนะ
บ่มีดอกสากลบ
ตบจริง
ตบจริงเล่นจริง
บ่
ถีบจริงดิ
อะไรของไผเลยเนี่ย
ฉาก
มันยังบ่อยู่เนาะ
ของไอ้มินบ่ของไอ้
รถองุ่นของไอ้มินนะ
ฉากตบนี่ตบจริง
เออ
ฉากอันนั้นก็ต้องลบมุมแน่จังหน่อย
จากอันนั้นก็เฮาก็เฮ็ดพ่อเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้น่ะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดดอกหั่นน่ะเห็นบ่เบิ่งหน้าเพิ่นแหน่
แต่ว่าฉากอัน ผู้ใหญ่บ้านถูกตีนี่ฉากแท้
เฮ็ดอีหลี
ฉากแท้เด้พี่น้อง
<laughs> พี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปอันอิหยังก็กินยาพิษบ่
โอ้เป็น
เออ
กินยาพิษเนาะ
ยังไงเนาะ ย้อนวันนี้
ตอนกินยาพิษน้องจินกับผู้ใหญ่บ้านก็แพร่พราวเล่น
ถูกนัก
ถูกตีอย่างจริงเลย
ไม่นะ
บ่แบบว่ามือมันหยั่งบ่อยู่อะแหม
ตีคอยแห้งแท้
เออตีแล้วจนเลือดออกเนาะ
ไป
ปิดเฟรมก่อนอะ
เอาคือที่ข่อยตีในเรื่องนั้นดิ
ปิดเฟรมแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าเราต้อง
มันนี่ลืมคิดพ้อว่าฮึตีอีหลีตัวนี้วะ
แดงจึงครึ่งเนาะ ตีคัก
เรา
เลือดยิ้ม
ตีแน่
ไปถือไม้นะซ้ำ
คอยถามเจ้าแน่เจ้าเครียดเจ้าขมยังไงข่อย
เลือดยิ้ม ข่อยบ่ได้เครียดมันหยั่งบ่อยู่
คือมันเป็นการแสดง
มันแค่ยังบ่อยู่ซื้อ
เออ มันหยั่งบ่อยู่
คือเด็กน้อยซุมนี้ข่อยก็บ่ได้คิดหยังกับเขาเดิ
เออมันบ่ได้คิดหยังอ่ะเอ
มันไว้ล่ะ
จ้า
อ
ก้มลงต่ำๆ <laughs> โอ้ย
คลิปกูเลยสิติดเหลือง
บ่ได้กูจับมันจังซี่ซื่อๆเด้นี่
โอ้มันดื้อกว่าเก่าเด้อนี่ มันดื้อกว่าตะกี้เด้อพี่น้อง
เขาไปฝึกวรยุทธ์มาแล้ว
ไม่นะก็เป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อย พับแผบแตบขา
แต่ว่ากางเกงในบ่ใส่
ใส่บ่ล่ะ
ลืมใส่นะ
ได้ยินว่ามันบ่ใส่สูงซ้อนมาที่มือนี่
ดีดให้ฟัง
นั่น
เสียง
โอ้
บ่ใส่อีหลีเดิ
มันบ่ใส่มันใส่สูงในอยู่แต่ว่ามันบ่ใส่สเตย์
หันมาทางนี้ก็ได้หันมาทางแต่กล้อง
แต่กล้องข่อยนี่นอนบ่หลับอีกแล้ว
พี่โกหัน <laughs> จินไปนั่งพุ่นก็ได้ล่ะไกลๆเพิ่นหุ่น <laughs> นอนพุ่นไปหันไปทางพัดลม
เออ หลับ
เอาละ
พุ่น
ให้ลุ่มเว้ย
เดี๋ยวบ่ได้มา
<laughs> เฮ็ดเล่นซื่อๆเด้อ หันเบิ่งคลิปก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วน
เว้านัวหัวม่วนเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาหนูหัวเล่น
เอาคือหน้าขาวกว่าเก่า
คนสวย
โอ้ยหามึงเอ้ยกูบ่น่าย่อง
ยาย
บ่ขาวจังไดเบิดแป้งสองป๋องแล้วเมื่อกี้
<laughs>
แป้งกับแป้งหมาซะเด้พี่น้อง
ทาแป้งมา เอาพี่น้อง
เอาฝากกันไว้เออ
ฝากไว้ มื้อแลงบ่
ฮะ
มื้อแลงเออมื้ออื่นเบิ่งทางช่องอัน
อีสานสตอรี่
อีสานสตอรี่นะคะพี่น้อง
ว่าแน่จริงไปนวดกูด้วยไป
นะคะ นะคะ
บ่กล้านะ
โอ้ปวดแขนปวดขาเลย
แล้ว
ไปแม่ไปแม่จิน
ไป
เฮ้ยฟันได้เนี่ย
กล้าบ่น้อบัดนี้
นวดดู
โอ้
โอ้พี่โกถ่ายรูปไปนำเนาะพี่เนาะ
อืม โอ้ยตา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 ยโอ้
ส่งให้พี่เสเบิ่งกันเด้อนี่
อุ๊ย
เดี๋ยวเราสิว่าอู้อ้ายมันพาน้องเฮ็ดทุกทีเลย
ขอบคุณแตก โอ้ตายฮะ
เอาละตากล้องข่อยสินอนหลับ
เออเพิ่นสินอนบ่หลับ
แรง เพิ่นฝันอีกแล้วยากอีกละ
อืม
ตัดงานในกลางมุ้งไว้ผู้เดียวเนาะ
<laughs>
ย่านลูกกับเมียเห็นนำนะ
สิบ่ได้อันนั่นวะพี่สิไปหาตัดทางอื่นติ
ตัดยามมื้อคืนแหละลูกเมียนอนก็
ตัด
วางยาซะก่อน
อักมึงอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
วันนี้ถ่ายงานไปแล้วก็ไปนั่งตัดเอาอย่างเดียวเนาะบัดเนาะหนูทางแม่นบ่
อืม
นั่งอักมึงอยู่ผู้เดียวตีหนึ่งตีส้องก็ว่าเขามานอนเมียจะได้ย่างมาเหี่ยวดูเนาะ
โอ
อืม
เออ
อย่าเขินอย่าเขิน
เจโมอะ
อย่าเขิน
มึงตีนแล้วด้วย
ตีนฝรั่ง
อะไรอย่างที่มันเป็นงิ้มเป็นงิ้ม
โอ้ย ซุ่มนี่สิบ่จับ
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง
ไปหำกูเลย
อย่าลืมมื้ออื่น10โมงไปเบิ่งอยู่ที่ช่องอีสานสตอรี่ด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายอีหล่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ